พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้บทรำพึงของวันจันทร์เทศกาลมหาพรต เราเห็นพระเยซูเจ้ามาเยี่ยมหมู่บ้านของพระองค์คือบ้านนาซาเรต แต่ชาวนาซาเรตไม่ต้อนรับพระองค์ เพราะ อาจจะมองเห็นว่าพระองค์ ก็เป็นคนต่ำต้อยไม่มีหน้ามีตา เพราะ พระองค์ ไม่ได้ทำอัศจรรย์มากมาย ในหมู่บ้านนี้ พระองค์จึงตรัสว่าไม่มีประกาศกคนใด ได้รับการต้อนรับดีในบ้านของตน นี่ก็เป็นความจริงพี่น้อง ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ เราจะมองเห็นคนอื่นเนี่ยดีกว่าคนของเรา มันเป็นแนวโน้มที่ไม่ดี ที่ชาวบ้านไม่ต้อนรับพระองค์ เพราะชาวบ้านไม่เห็นอัศจรรย์ที่พระองค์กระทำ เหมือนที่พระองค์กระทำที่กาฟานาอุม พระองค์จึงอธิบายว่า ในฐานะประกาศกนั้นพระองค์มีหน้าที่ทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา และวันนี้พระองค์ประกาศให้ชาวบ้านกลับใจ เพราะ อัศจรรย์ที่ได้เห็นนั้นน่ะ มันมีอยู่ทุกวันในชีวิตของเขา เขาเป็นลูกของพระเป็นเจ้า เขาเป็นคนที่พระเป็นเจ้าดูแลตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษมาจนถึงทุกวันนี้ และที่พระองค์ทำอัศจรรย์นั้น เงื่อนไขก็คือคนต้องมีความเชื่อ พระองค์เล่าถึงอัศจรรย์ในอดีตคือ พระเจ้าเมตตาคนต่างชาติ เหมือนสมัยของประกาศกเอลียาและเอลิชา คือแม้มีคนโรคเรื้อน หลายคนในชาติอิสราเอล แต่พระองค์รักษานาอามาน คนซีเรีย ไม่ใช่คนยิวด้วยซ้ำไป เพราะเขาเชื่อและนอบนอบ เนื่องจากพระเยซูเจ้าไม่ได้ทำอัศจรรย์ และยังติเตียนพวกเขาว่าขาดความเชื่อ พวกเขาจึงพาลโกรธโมโหพระองค์ และตั้งใจจะกำจัดพระองค์ด้วยการผลักพระองค์ลงหน้าผา เรื่องแค่นี้ เขาก็เอาเราเอาอารมณ์เป็นใหญ่ และตั้งใจจะฆ่าพระองค์ตั้งแต่วันนั้น พี่น้องครับ เราเห็นว่าชาวนาซาเรต เมื่อไม่ได้ดังใจปรารถนา เขาก็ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระองค์ ในชีวิตของเรา เราท่านก็เห็นอัศจรรย์ของพระเป็นเจ้าทั้งน้อยใหญ่ทุกวัน มีคนบอกมองเท่าไหร่ก็ไม่เห็น แต่คนที่มีเวลาเท่านั้น และมีเวลาคุยกับพระเป็นเจ้าเท่านั้น ที่จะรู้ว่าพระองค์รักเรา และพระองค์ทำอัศจรรย์ให้เราทุกๆวัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ สวัสดีครับ